สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง KP DEV อีกครั้งหนึ่งครับ พบกับผมกังกรพงศ์ครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเปิดออเดอร์ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ pending order นั่นเองนะครับ pending order จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละวิธีกันเป็นคลิปๆไปนะครับสำหรับ pending order หรือว่า order ที่เปิดล่วงหน้านะครับ แบบที่อยู่เหนือราคานะครับ กับแบบที่อยู่ใต้ราคานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแรกก่อนนะครับ วิธีแรกคือเปิดเหนือราคาครับ นั่นก็คือ Sell Limit ครับ เปิด Meta Editor ขึ้นมาเลยนะครับ เปิด New File นะครับ จากนั้นเลือก Expert Advisor กด Next นะครับ ตั้งชื่อเป็น อี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ Sell Limit กด Next เลยครับ กด Next อีกครั้งหนึ่ง กด Finish ครับ เราก็จะได้ไฟล์เริ่มต้นขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่ฟังก์ชัน onTick นะครับ ฟังก์ชัน onTick ก็จะทำงานทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงของค่าค่าเงิน เราก็จะมาทำการดักจับที่ฟังก์ชัน onTick นี้เองนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะเช็คว่ามีการเปิดออเดอร์หรือยังนะครับ คือเราจะเปิดแค่ออเดอร์เดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อการควบคุมที่ง่ายนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน order total นะครับ เท่ากับ ศูนย์ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ายังไม่มีการเปิดออเดอร์เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการเปิดออเดอร์ฟังก์ชันนี้ก็จะทำงานนะครับ ให้เราเช็คต่อไปว่าเราจะสร้าง ticket ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยใช้ตัวแปร sell ticket นะครับ เท่ากับ การเปิดออเดอร์นะครับ ก็จะทำเหมือนกับการเปิด order buy หรือว่า order sell ปกตินะครับ เพียงแต่ส่งค่าพารามิเตอร์ที่แตกต่างไปเท่านั้นเองครับ เปิด order send เลยครับ สำหรับ Meta Editor นะครับ เขาจะมีการจัด format ให้สวยงามนะครับ โดยกดที่รูปหวีตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราพิมพ์ไปได้เลย เราไม่ต้องไปกังวลเรื่อง format มันนะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วกดรูปหวีตัวนี้ครับ มันจะจัดให้สวยงามเลยครับ เนี่ยฮะ มันจะจัด format ให้เราอัตโนมัติเลยสวยมาก ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับ พารามิเตอร์ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นค่า ค่าสกุลเงินที่เราจะทำการซื้อขายนะครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน symbol ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน symbol ตัวนี้นะครับ ก็จะกำหนดค่าสกุลเงินที่รันอยู่ในขณะนั้นครับ ตัวแปรตัวนี้นะครับจะมีค่าเป็น string นะครับ จะมีค่าเป็น string ก็คือคู่สกุลเงิน พารามิเตอร์ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นคำสั่งขายนะครับ เราก็จะเหมือนเดิมครับ จะเป็นถ้าเป็น buy เราก็จะใช้ buy นะครับ แต่ตัวนี้เราจะเป็น sell limit เราก็เลือกไปที่ sell limit ครับคำสั่งขาย พารามิเตอร์ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น lot size นะครับ คือจำนวนที่เราจะซื้อขายนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะฮะ ลองดูนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น lot size นะครับ เอาที่คำสั่งขายตัวนี้นะครับ จะเป็น integer นะครับคือตัวแปร integer lot size ก็จะเป็น double นะครับพารามิเตอร์ตัวต่อไปก็จะเป็นราคาที่เราจะทำการซื้อขายนะครับ price คือ price นั่นเองครับสำหรับการเปิด order sell นะครับ ราคาที่ได้ก็จะเป็น bid นะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ bid เข้าไปก่อน bid แต่ทีนี้ในการเปิด order แบบรอไว้ก่อนนะครับ pending order ตัวนี้นะครับ เราจำเป็นที่ต้องเปิดให้สูงกว่า ค่าที่เป็นราคาปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บวกเข้าไปอีกสักนิดนึงนะครับ เข้าไป แล้วแต่เรานะครับว่าจะกี่ร้อยจุดนะครับ ผมจะบวกเข้าไป สองร้อย สองร้อย จุดนะครับ แต่เนื่องจากว่า สองร้อย ตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่เป็น point นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงให้เป็น point ก่อนก็คือคูณด้วย ตัวแปร point นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะหมายถึงว่า เราจะเปิดออเดอร์ที่ สองร้อย จุดเหนือ สองร้อย point นะครับ สองร้อย จุดเหนือราคาปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือราคาที่ต้องการ พารามิเตอร์ตัวต่อไปนะครับ ผมจะใส่เป็นเลขสามนะครับ คืออะไรครับ ก็คือ slippage นั่นเองครับสำหรับ slippage มีค่าเป็น integer นะฮะ ราคา ราคานี่รู้สึกจะเป็น double นะครับ พารามิเตอร์ตัวต่อไปเป็น stop loss นะครับ เราจะไม่ใส่นะครับ stop loss ก็มีค่าเป็น double เหมือนกันนะครับ พารามิเตอร์ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็น take profit นะครับ take profit ตัวนี้นะครับ มันก็ต้องอยู่เหนือราคาปัจจุบันไปนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นสัก หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ คูณกับ point ตัวนี้ก็เป็น double เหมือนกันนะครับ พารามิเตอร์ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น comment นะครับ comment ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเราก็ใส่ null ไปก่อนนะครับ null ก็คือค่าว่างนะครับ comment นะครับ พารามิเตอร์ตัวต่อไปครับ พารามิเตอร์ตัวนี้เป็น magic number นะครับ ให้ใส่ศูนย์ไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เป็น integer นะครับ เป็น magic number เราจะใช้สำหรับการปิดออเดอร์หรือว่าการตามไปอัปเดตออเดอร์อะไรพวกนี้นะครับ จะใช้ magic number string comment ตัวนี้เป็น string นะครับ comment เป็น string ครับ พารามิเตอร์ตัวต่อไปนะครับ ก็มีความสำคัญนิดนึงนะฮะ จะเป็นพวก pending order ต้องมีนะครับ นั่นก็คือ date time ที่จะทำให้ ที่จะทำให้ order send ตัวนี้นะครับหมดอายุนะครับ ปกติเราก็จะใส่เลขศูนย์ไว้นะครับ ถ้าเรา เราจะเปิดในทันทีทันใดเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะตั้งเวลาให้มันสัก สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเราก็ใส่ date time ตัวนี้เข้าไปเวลาที่เราจะปิดนะฮะให้มันหมดอายุไปนะครับ ในที่นี้เราจะใส่ศูนย์ก่อนเพราะเราจะให้มันเปิดทันทีนะครับเป็นตัวอย่าง พารามิเตอร์ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสีนะฮะ ก็จะเป็นพารามิเตอร์แบบ color นะครับ time ก็คือเวลาที่ให้คำสั่ง ยังคงอยู่นะครับถ้าเกิดเกินเวลาก็ จะหยุดทำงานนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ การเปิดออเดอร์ แบบ Sell Limit นะครับ นั่นก็คือเปิดใต้ราคาอาโทษทีครับ เปิดเหนือราคาปัจจุบันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าราคา ถ้าราคาดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงราคาที่เราตั้งไว้นะครับ นั่นก็คือตรงนี้นะครับ กรณีที่เราจะเปิด order Sell Limit นี่คือเราคาดหวังไว้ว่า มันจะย้อนกลับไปนะครับ ราคาจะย้อนกลับไป ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็ จะตีกลับลงมานะครับ นั่นก็คือเราจะเปิด sell เราก็จะได้กำไรนะครับ โอเคลอง compile ดูนะครับ กด save ทีนึง แล้วลอง compile ดูครับ โอเคนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ว่า ศูนย์ error ศูนย์ warning นะครับ สามร้อยแปดสิบเจ็ด millisec นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเรา เขียนโค้ดถูกต้องแล้วนะครับ เปิด เอ็ม ที โฟร์ เลยครับ โดยกดปุ่มนี้ครับ พอเราเปิด เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยให้เราติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ Auto Trade เป็น ให้เรากดเข้าไปนะครับ ให้เป็นสีเขียว จากนั้นนะครับให้เรา กด Ctrl R นะครับ กด Ctrl บวก R หรือว่าเลือกเมนู View แล้วก็ Strategy Tester ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ หน้าต่างการ Tester ออกมานะครับ ให้เราเลือกโปรเจกต์ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ อี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ Sell Limit ตั้งค่าเป็น อี ยู แล้วกันนะครับ เลือก Period เป็น เอ็ม หนึ่ง ก็ได้นะครับ ตั้งเวลา วันที่นะฮะ กด Start เลยครับ เราจะเห็นว่ามีการเปิด Sell Limit ที่เหนือราคาจริงนะครับ ราคาจริงอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเปิด Sell Limit ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็มีการ Take Profit ลงมา ร้อย จุดคือเส้นสีแดงตัวนี้นะครับ เราก็จะรอจนกว่า ราคา ขายตัวนี้นะครับ สีฟ้าขึ้นไปแตะสีเขียวตรงนี้นะครับ Sell Limit ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น sell ทันทีนะครับ แล้วก็ รอลุ้นว่ากราฟมันจะลงตามที่เราต้องการไหมครับ โอเค ผมจะกอให้มันเร็วๆนะครับ เพื่อจะดูผลนะครับ โอเคครับ มันตัดแล้วครับ เราสามารถหยุดกราฟได้ตรงนี้นะฮะ กดหยุดไว้นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ กราฟก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาจนมีแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ สูงปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับ บังเอิญมันไปตัด Sell Limit ที่เราตั้งไว้นะครับ ทำการเปิด order sell ทันทีนะครับ ตาม price ที่เรากำหนดคือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ทีนี้ มันราคามันดันขึ้นไปมันไม่ได้ดั่งใจเรานะครับ อย่างนี้เราก็จะเสียนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะจริงๆมันควรจะ พอเปิด sell มันถ้ามันตามที่เราคาดการณ์มันจะกราฟจะลงมาใช่ไหมครับ เราก็จะได้เงินนะครับ แต่อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลองไปทบทวนดูนะครับ วิธีการเปิด ออเดอร์แบบที่หนึ่งนะครับ คือเปิด ออเดอร์ที่มี ราคาสูงกว่าราคาปัจจุบันนะครับ โดยเราต้องการให้เป็นการ sell ลงมานะครับ เราจะเปิด Sell Limit ครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ